สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาเจอกับโพกามี Channel อีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำอะไรคะน้องมิน
React Vlog
Reaction Vlog ของ
ของ จิมมี่ซีอันเนี้ยแหละ
จิมมี่ซีเป็นตามรอยน้องลาดกับจิมมี่ซีกัน ก็อันนี้เป็น part 1
Part 1 โอ้
เดี๋ยวเราไป
ไปดูนี้ก่อน
ใช่ไปดูกันเลย
อะไรวะเนี่ยอิ่มแน่เลยกู
ไอ้นี่ พริกขี้หนู
หนึ่งคำ
หนึ่งคำเหรอหนึ่งคำจริงเหรอใครดูออกบ้าง
ดูออกไหมเป็นภาพอะไร
ดูออก
งงเดี๋ยวรอดูครับ
เดี๋ยว มันคือตรงนั้นใช่ไหมเฮีย
เขาเรียกว่าคูเมืองเดิมครับ
ตรงนี้เลยผมจำได้
น่ารัก
คือตรงนี้เลยสวัสดีคร
สวัสัดีครับผมพวกเรานะครับจิมมี่กับซีนะครับวันนี้เราก็มี
บ ครับผม
vlog กันนะครับก็คือเป็น vlog ตามรอยซีรีส์เรื่อง Last Twilight นะครับ mission แรกนะครับที่เขาให้พวกเรามานะครับทุกคนตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยนะครับก็คือ
ใช่ ตั้งชื่อ vlog
ใช่
เฮ้ยแต่ผมคิดออกแล้วนะผจญภัยกับน้องลาสดีปะดีไหม
แห้ง
ดีไหมเดี๋ยว
แห้งหมด แห้งหมดพัก
เอาไป
จิมมี่ซี The Journey
จิมมี่ซี The Journey
แห้ง
เดี๋ยวนะมันมีชื่อมันมีชื่อมันมีชื่อ
บิ๊กหมอกพาน้องเดย์ไปไหน
อันนี้ได้อันนี้ได้
ได้ไหม
โอเคเราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่า
เอา
vlog วันนี้ของเราชื่อว่าบิ๊กหมอกจะพาน้องเดย์ไปไหน
จบ
ที่แรกของพวกเราในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าร้านใต้บ้านนะครับก็ร้านนี้นะครับก็อยู่มาตั้งแต่ปี 2564 นะครับซึ่งเป็นร้าน้กาแฟร้านหนึ่งอยู่แถวๆหัวลำโพงนะ
โอ
ฮะ
ครับผม
ครับ
เคยไปเหรอ
เข้าร้านกันดีกว่าตอนนี้ก็ทุ่มละ
คือเหตุผลที่เลือกร้านนี้ร้านแรกเพราะว่า
ตลอดเลย
ซีเนี่ยชอบกินกาแฟมากนะ
จะไปไหนก็ต้องก่อน
ใช่ใช่
ครับเพราะ ทุกเช้าเวลาอยู่กองเนี่ยซีเนี่ยจะต้องกินกาแฟเสมอนะครับถ้าซีไม่กินกาแฟก็คือ
ร้านเนี้ยนะ
ใกล้กับน้อง
ปวดหัว
ปวด
มี
ปวด
หัวแล้ว
อ๋อเห
หัว
ก็จะเป็นน้องเดย์ให้ผมไม่ได้นะครับโอเคไปลุยกั
รอ
<laughs> ไปเลยกันดีกว่า
น อยากกินอะไรอยากกินอะไร
ผมอยากกินกาแฟเฮียแนะนำหน่อย
โอ้โหพี่มีแนะกาแฟแนะนำไหมครับ
กินกาแฟ
เฮียไม่กินกาแฟ
ตอนนี้เราก็รออาหารนะครับสั่งไปประมาณ3อย่าง
เฮียเอากล้องมาแล้ววันนี้ซึ่งเฮียก็จะ
ถ่ายแน่นอน
มา
ก็พี่หมอกในซีรีส์ก็คือตามถ่ายรูปน้องเดย์ทุก EP
นี่แหละ
นี่แน่
มาผมถ่ายให้
นี่แน่
เก๊กได้เลย1 2 3
โอ้ยสีนี้น่ารักมาก
1 2 3
ตากล้องประจำตัว
ดุกดิกนะ
โอเค
1 2 3
เฮ้ยสีสวย
ยิ้มนะ1 2 3
โอเคตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับลาเต้ของผมไม่หวานเลย
ครับ
ไม่ไหว
ไม่หวานเลย
ขอบคุณครับเฮียของเฮียให้ถ่ายให้คนอื่นถ่ายคืออะไร
สั่งอะไรไปวะ
แตงโมปั่น
แตงโม
แตงโมปั่น
ใช่
แตงโมปั่น
แตงโมปั่นครับ
อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับกะเพราใบพาย
แตงโมปั่น
ไข่ทอดดาวเป็ดเอ้ยไข่ดาวเป็ดทอด
ไข่ทอดดาว
ไข่ทอดดาวเป็ด
เอาไข่ดาวเป็ด
ไหนลองเป็นพี่หมอกเราบรรยายให้เดียฟังเลยว่าเป็นยังไง
เดตรงหน้านะครับก็จะเป็นจานกลมๆแล้วก็เนื้อก็จะอยู่ฝั่ง9นาฬิกาไข่ดาวเป็ดก็จะอยู่ฝั่ง3นาฬิกาและแตงกวาก็จะอยู่ตรง6นาฬิกาข้าวก็จะอยู่ด้านล่างครับผมฝั่งขวาก็จะมีถ้วยน้ำจิ้มแบบ พริกน้ำปลาแล้วก็มีถ้วยน้ำซุปอยู่ด้านบนพริกน้ำปลา เอ้ยอยู่ถัดไปจากพริกน้ำปลา ยากอยู่นะ เอาจริงๆยากอยู่นะ
พี่หมอกป้อนเลยจบ นี่แล้วก็พี่หมอกก็จะป้อนน้องเดย์ครับ นี่เป็นไง
ดีดี
ดีดี ซี
อะไร
100%
อ๋อ
คือกินอย่างเดียว
เอาเฮ้ยอร่อย เฮ้ยแต่เฮียกินเนย
นี่ยื่นอะไรมาก็คือกินหมดเลย
กินเนยไม่ได้
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะเล่นเกมกันนะครับเดี๋ยวจะปล่อยยิงฉุบกันนะครับใครแพ้หยิบอะไรอีกให้อีกคนหนึ่งกินก็ได้แต่แล้วอีกคนหนึ่งต้องกินด้วย
ได้
ซึ่งเกมนี้ผมเสียเปรียบเลยเนี่ยเพราะผมแทบไม่กินเลยเดี๋ยว
เป่ายิงจุบ ผมปลานี้ไว้ก่อนปลานี้ไว้ก่อนอันนี้คุณกินได้แน่นอน เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงจุบเป่ายิงจุบเป่ายิงจุบ
อะไรวะเนี่ยอิ่มแน่เลยกู
โอเค
คนดี
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1
ซีหนูใจดีไปแล้วลูก แต่
คือเห็นเฮียเป็นเต่า
สาม
ป้อนแต่ผัก
แล้วเออผัก
กินแต่ผัก
1 2 3 1 2 3
เป็นพี่นี่ร้องไห้แล้วนะให้กินแต่ผัก
เรียบร้อยผมชนะ
เขาจะชอบออกไอ้นี่
ผมเล็งไว้แล้ว
เฮีย
ผมผักไม่ให้กินน้ำ
ไม่ให้กินน้ำอีก
อุ้ยเผ็ดอยู่นะเนี่ยปกติผมกินพริกไม่ค่อยเผ็ดมาก
เอาจริงเหรอ
แพ้อีกแล้ว
ยังดียังดี
นี่ตัดเผ็ดน้อย
สาม
รัวๆอันนี้รัวๆหนึ่งคำ
หนึ่งคำเหรอหนึ่งคำจริงเหรอ
โอ้ยเฮีย
เฮียจิตใจทำด้วยอะไร
ไม่ได้ว่ะพอ
เดี๋ยวมันใหญ่ไปยอมเรากัน
ไม่เล่นแล้ว
3-3
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้ว
เด็กบอกว่าซีจะชนะแล้วก็ผมจะกินหมด
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปทำภารกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับ
นั่นก็คือ
วาดรูปครับผม เนี้ย ตรงนี้สวยตรงนี้สวยอุ้ย มีหมูด้วยมีหมูมีหมู
อ้าว
สวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไร
หมูอะไร
ชื่ออ้วน
ชื่ออ้วน
อ้วง
เอา
อ๋อตะกแตนตะกแตนตะกแตนดูตะกแตน
โอ้
ถ้าจินตนาการผมรู้สึกว่าเป็นภาพพระอาทิตย์ตกน่าจะสวย Last Twilight ก็แสงสุดท้ายแล้วก็
คือเอาง่ายตอนนี้ไม่รู้ว่าอันนี้ไว้ทำอะไรเอาไว้
น้องหมาชื่ออ้วน
เออ
น่ารักอ่ะ
ปาดเนย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
ปัดเกลี่ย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 สีได้ถาดสี
พี่หมอ
พระอาทิตย์ตกมันก็ประมาณอย่างนี้ปะ
ออกแดงๆใช่ แดงแดงหน่อย <laughs> นักออกแบบแล้ว เหลือแค่ลงสี โอเคใครดูออกบ้าง
ดูออกไหมเป็นภาพอะไร
เออดูออกโอ้
งงเดี๋ยวรอดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
EP 9ใช่ไหม
อืม
น่าจะนะเลย
เพลงมาละ
อืม
เพลงนี้นี่ทำงานกับหัวใจหนักมาก
เออ EP 9
อุ้ย
ภูเขาเวลา
เวหา
อ๋อเวลา
เขาเวหาแต่ว่า
ขอโทษ
ของจริงก็คือชื่อว่าคูหา
โอเค อันนี้ก็ได้รูปร่างออกมาแล้วงานศิลป์ของพวกเราสองคนนะ
ตรง จริงเหรอ ไม่เหมือนกันเหรอฉันก็คิดว่าเหมือน
ครับ
ครับ
ไม่เหมือนในซีรีส์ชื่อเวหา
ดูออกไหมครับว่าเป็นภาพอะไร
ค่ะแต่ว่าชีวิตจริงใช่
ผมว่าดูออกอะ
คูหา
ภาพอะไรครับ
เขาไว้หา ใช่ปะเขาไว้หาปะ
ไม่ใช่ว่าเขาคูหาไม่ใช่
เห็นไหม
อันนี้สิ่งที่เราว่านะครับก็เป็นที่ที่เราเคยไปมาแล้วนะครับทุก
เหมือนเรานะ
ใช่
คนก็คือเป็นเขาคูหา
อ่า
ในจังหวัดสงขลานะครับเป็น
สอง
สถานที่ที่
โอ้ยแต่ว่าวัดเก่ง
เราไปถ่ายตอน EP 9 นะครับเป็นตอนจบของ
วาดสวยเหรอ
สวยมากอ่ะ
EP 9 ที่เดตาบอกนะครับ
อ่า
ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย
ถ้าคนได้ดู Last Twilight EP 9 แล้วนะครับก็จะได้รู้ว่า
เก่งนะพี่หมอก
อืม
เขา
สถานที่นี้สำคัญมาก
ใช่เขาคูหาก็คือเป็นที่ที่สำคัญมากของเรื่องนะครับอย่างที่ผมกับซีเคยพูดไปตั้งแต่ตอนก่อน
อืม ครับผม
on EP 1 ช่วงโปรโมทซีรีส์เป็นซีนที่เราชอบที่สุดแล้วก็เป็นซีน
อ่าใช่ใช่ใช่เป็น ใช่
โอ้ยชอบที่สุดด้วยอ่ะ
ที่เราเล่นยากที่สุด
ใช่เล่นยากมาก
แล้วก็เป็นซีนที่เราเล่นห้ามพลาด
มันพลาดไม่ได้เพราะถ้าพลาดก็ต้องกลับมาถ่ายใหม่ที่สงขลาอีก
ใช่
ก็จริง
คือ เอางี้คือถ้าพลาดอ่ะ
อืม
ผมว่าถ้าเราพลาดซีนจบ EP 9นะพลาดนี่หมายถึงว่าเล่นเล่นแล้วมันรู้สึกไม่ฟินไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่
ผมว่าผมกับซีจะเสียใจไปตลอดชีวิต
อืม
ที่แบบเล่นซีนนี้แล้วมันไม่ได้ตามที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ย
จริง ไม่ complete อืม
ซึ่งเป็นไงตอนที่เราเล่นกัน
แต่ว่า vibe ดี
โอ้ยเรื่องนั้น
feel ดี
อืม
เอาจนได้นะเอาจนได้
ใช่
ตอนที่เราถ่ายอ่ะ EP 9มันไม่ on
อ่าใช่
แต่ว่าตอนที่ไป on เนี่ยตอนที่คลิปนี้ on แล้วก็น่าจะปล่อย EP 9 แล้ว
อ่าใช่
อืม
ซึ่งเชื่อว่ามันน่าจะออกมาดีเพราะว่าตอนนี้
ดี
อืม
ยังไม่ได้ดูเลยว่า
มาก
ร้องไห้หมด
เป็นยังไงเพราะว่าตอนที่เราเล่นไปอ่ะเชื่อว่าได้เชื่อว่าถึงแต่ว่า
อืม
ถึง
เราไม่ได้วิ่งไปดูมอนิเตอร์เพราะว่าเราไม่มีเวลาเพราะว่าพอ
อ่าใช่ไม่ได้ไปดูอ่า ถ่ายเสร็จปุ๊บ
อืม
ถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรีบลงเขา
มันต้องไปอีกซีนหนึ่งเลย ใช่
ไปถ่าย
โหก็ยาก
ซีนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันใกล้ใกล้ใกล้ดึกแล้วแสงมันจะ
ซีนต่อไป
อืม
ไม่ทัน
ใช่ครับ
ก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้ดูก็เลยรอดูพร้อมทุกคนซึ่งตอนนี้ถามว่าคุยตอนนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นซีนที่ทุกคนรอ
รอติดตามดูทีเดียว
เพลงนั้น
อ๋อ
ทุกคนรอเพลงเพลงนั้น
เพลงนั้น
จริง
เชื่อว่าทุกคนรอมานานมากตั้งแต่ปล่อย Official Trailer ซึ่งได้
ใช่
ใช
ปล่อยสักที่นะครับ ภาพสุดท้ายนะ
ภาพ
ใช่ครับ
ครับซึ่งเชื่อว่าตับทุกคนน่าจะพัง
สุดท้าย โอ้โห
จากซีนนี้
ขอบคุณค่ะพี่หมอ
ทั้งเพลงด้วยทั้งซีนที่เราเล่นไปด้วยทั้งบรรยากาศด้วยนะครับ
อ่า
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นซีนที่ทุกๆคนน่าจะเป็นซีนที่ตราตรึงใจทุกคนดีกว่า ว่าแล้วก็สักหนึ่งท่อน
อืม
ภาพสุดท้าย
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน
ภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันความของเธอจะจำเอาไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะทำเธอดีใจ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะแบบอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
อยากไ
ตอนที่พวกผม
อยากไป
ป
ไปถ่ายอ่ะมันค่อนข้างลำบาก
ลำบากมาก
ใช่แต่ว่าตอนที่ไปถ่ายอ่ะพอตอนลงมา
ไปไหม
อยากไป
ก็มีเจ้า
อ่ะ
สงสาร
หน้าที่
เก็บเหงื่อ
อยากไปด้วย
สงขลาไม่
อ่าใช่
อ่ะถ้าพี่ไป
เหมือน
น้ำ
บอก
เป็น
สี่
นะ
ผู้ใหญ่บ้านป่ะผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเจ้าเมืองอะไรสัก
น้ำสี่เก็บ
เจ้าเมืองอ่า
อย่างหนึ่งมาแล้วก็บอกขอแบบขอบคุณมาก
เก็บแล้ว
ๆที่เลือกสถานที่นี้มาถ่าย
อ่าใช่
แล้วก็เล่นเอง
แล้วก็แบบเขาบอกว่าจะปรับปรุงสถานที่เพื่อให้แบบคนขึ้
ใช่
อืม
นไปได้ง่ายขึ้น
ขึ้นได้ง่าย
เพราะว่า
ขึ้นไป
ขึ้น
เหมือนเหมือนเข้ามา
ชมได้ง่ายขึ้น
ใช่
ถ้าจะไปตามรอยที่นี้ผมว่าไม่ยาก
ยาก อืม
ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากครับ ไม่ยากแต่ว่าก็
แต่ว่าต้องฟิตเตรียมร่างกายไปก่อนเพราะว่ามัน
นิดนึง
พอไหม
ทางมันค่อนข้างแบบยากนิด
จะไปไหม
ใช่
นึงแต่ว่ายังไงก็ไปได้แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามีภารกิจไปทำต่อ
อืม
ไปครับ
เก็บภาพก่อนเก็บภาพ
อันนี้ดีมากอ่ะสวยอ่ะ
สวยอ่ะ
งานศิลป์
เก่ง
สวยจริงอ่ะ
ของพวกเราสองคนนะครับฝากทุกคนด้วย
ต่อไปเราไปไหนกัน
เห็นเขาบอกให้เดินไป
โอเคงั้น bye bye นะ
จากตรงนี้
ไป
เอา
<laughs> เดี๋ยวผมก็ไปกระโดดแล้วเราจะหายวับไปอยู่ที่นู่นละ หนึ่งสองสามตึง
โอ้
เรามาอีกที่แล้วนะครับ
ที่ไหนเอ่ย
แถวนี้แถวนั้นเลย
เอ้า
จงให้สวรรค์เจี๊ยบเป็นไงขอดูป้ายก่อนถนนราชินีครับ
ขอดูป้ายก่อน
ใช
ผม่
เป็นสถานที่ถ่ายทำ Last Twilight นะครับ
ครับผม
EP ที่
มัน
1 นั่นเอง
หนึ่ง
ปึ๊บเราได้อะไรมาเอ่ย
อ๋อ
ให้ดูก่อนอันนี้ก็เป็นซีน
มีร่ม
EP 1 ไปดูกันได้นะครับ
ซีนนี้ไง
EP 1นะครับ
EP 1 4/4 นะ
อ๋อ ซื้อรับสิอุ้ย
แม่นปะ
แมนอันนี้
อันนี้
ตอนที่กลับจากตลาดใช่เป็นงอพี่หมอก
ตลาด
เป็นซีนก่อน
อีกหมอ
บิ๊กหมอกกับเดน้อย
ใช
ใช่
แวะซื้อปลา
่
แวะซื้อปลาทอง
ทองก่อน
แวะ
อ๋
ใช่ EP
ซื้อ
อ
2 4/4 เหมือน
ปลาทอง
ไม่ซอง
กัน
ไปกัน จุดแรกที่เราเห็นก็คือจุดโน้น นี่มันคือตรงนั้นใช่ไหมเฮีย
ใช่
ตรงนั้น
ตรงนั้น
ใช่เขาเรียกว่าคูเมืองเดิม
ใช่ใช่
คูเมืองเดิม
ใช่
ตรงนี้เลยผมจำได้
ครับ
คือตรงนี้เลย แยกนี้เลย
อ่าจำดีเนาะใช่
โอเค
ครับ
เนี่ยอยู่
เสร็จจากจุดที่1แล้วนะครับเราก็กำลังจะไปจุดที่2นะครับซึ่ง
ใช่ครับ
มันไม่ได้ไกลมากเลยนะครับนี่คืออันนี้คือจุดแรกที่เราถ่ายกันนะครับแล้วก็จุด2อยู่แค่ตรงนี้เอง
เข้าลมกับเฮีย
อ่า
แสดง
อ่ะ ใช่เลย ตรงเนี้ย ใช่เลย ก็คือประมาณนี้เลย
ถูกประมาณนี้
แล้ว
เรา
เพราะว่า
หมอก็คือ
ผม
จำได้
กลางร่มตลอดเวลา
จำได้ไม่แลนด์มาร์คจริงๆคืออะไรรู้ป่ะ
หึ
นี่
อืมไม่ชอบแดด
ร้านกับข้าวตามสั่ง
อ๋อเออ ใช่ใช่นี่นี่นี่
ร้านอาหารตามสั่ง
ใช่ แต่เราไม่ได้กินนะ เราไม่ได้กิน
อ้าว
มา
อ๋อ
เช็คอินกันดีกว่า เนี่ยครับ ได้แล้วก็คือภาพตรงนี้เลย
ไม่ใช่นี้ เราเรา
ฟินเลย
เราไม่รู้ มาฝั่งนี้น้องบอก
ครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เอาละ
อ้าว
มีภารกิจต่อไป เดี๋ยวเราจะเดินจากจุดนี้ไปปากคลองตลาดกัน
จุดนี้
อ้าว
นิดเดียว 800 เมตร800
ปากคลอง
เมตรเท่านั้น
800 เมตร
เท่านั้นเลย
800 เมตรคือ2รอบสนามฟุตบอลเลยนะ
เอา 800 มีเท่านั้นนะ
เดี๋ยวนะ 800 เมตร และดูแดด ดูแดดก่อน แดดอื้อหือ
ดูแดด
ไม่เป็นไรเราพกร่ม ผมเตรียมพร้อมมาหมดแล้ว นะครับ เพราะว่ารายการนี้ชื่อรายการอะไรครับ
อ่ะ เออ บิ๊กหมอกพาเดน้อยไปไหน
บิ๊กหมอก ไปไหนก็คือบิ๊กหมอกต้องดูแลเดน้อยนะครับผมก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับการเดินทางมาเรียบร้อยทีมงานเราคือไม่ปราณีนักแสดงอยู่แล้ว
<laughs> อย่าเดี๋ยวรอบหน้าเขาเล่นหนักกว่านี้
หนักกว่านี้ก็ได้ผมก็ต้อง
เออ
นี่
เตรียมของมาดูแลทุกค่นอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะซีนะ
นี ได้เลย
สำหรับ EP นี้นะครับบิ๊กหมอกจะพาเดน้อยไปไหนก็ได้จบไปแล้วนะครับ EP
ครับผม
1แล้วก็มารอดู EP 2 กันนะครับทุกคน see you
See you
เจอแล้วเหรอ
จากที่เนี่ยห่างจากปากคลองตลาดประมาณ800 เมตร
800 เมตร
ผมคำนวณเวลาแล้วผมว่าเราน่าจะถึงประมาณเที่ยงคืน
ฮะ
ฮะไม่ถึง800 เมตรแป๊บเดียว
ไม่มี GPS ไปทางไหนก่อน
เออ อันนี้ยากอะ โอ้โห
แถวนี้
For you
โอ้ย ขอบคุณครับ
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน
อ่ะ เยาวราชแถวนี้ ไปบ่อย
โอ้ยอยากดูแล้วว่า
ดีมากโอเค
ชอบที่แบบ เหมือนเราจะได้แบบไปตามรอยถูกเนาะ
ใช
แบบไป่ที่ไหนที่ไหนแต่ละซีนอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยก็เหมาะสำหรับคนใครที่แบบแฟนน้องลาสที่แบบอยากไปตาม
อยากถ่ายรูปเหมือน
ใช่ อืม
พี่หมอกกับน้องเดย์
ใช่ ก็เอาถ่ายปริ้นรูปในซีนอะ
อื
เหมือนที่น้อง
ม น่าจะมีคนเยอะทำแล้วนะ
จิมมี่ซีทำใช่
อืมเห็นเห็นที่มันรูปรูป
ปริ้นรูปในซีนแล้วก็ไปถ่ายกับสถานที่จริงอะไรเงี้ยก็ไปตามรอยกันได้
ใช่ น่ารักเนาะ
เนาะนี่ก็แบบอยากไป เขาคูหาก็อยากไปเดี๋ยวหาวันว่างก่อน
ใช่อยากไปสงกรานต์ ไปด้วยกันไหม
หาวันว่างอะ
ไปไหม จะไปเลย
หาวันว่างให้ได้ก่อนตอนเนี้ยคือแบบว่า
หายากเนาะ
หายากหายาก
ก็ใช่ช่วงนี้ไม่ว่าง
โอเค ใช่ ก็
อืม
เดี๋ยวไว้ part 2มาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเรามา
ได้
reaction ให้ดูกันอีกเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ EP 1จบไปแล้วแบบน่ารักน่ารัก
พักหนึ่งน่ารักน่ารัก
โอเคสำหรับวันนี้
เหมือนพี่หมอกับน้องเดย์เนาะ
ใช่ Vlog หน้าเขาจะเปลี่ยนชื่อไหม
ไม่น่านะเพราะว่านี้ part 1อะ part 1
อ๋อโอเค
ใช่น่าจะเป็นชื่อเดียวกัน
อืม
พี่บอกพาน้องเนยไปไหน งง
โอเค EP หน้าเห็นจะไปปากคลองตลาดกันก็เดี๋ยวไว้มารอดู EP 2 part 2 ไปด้วยกัน
อืม มา part สองอืม
vlog part 2นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ ไป ละ
ไปกันไหนคะ
ไปละ
ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
ไปละบ๊ายบาย